บอกคุณหม่ำอย่าออกจากบ้านนะมันอันตราย
ครับ
อ่า
อยู่บ้านก็อันตรายเหมือนกัน
เออนี่เราลอกสามแล้วไง
ใช่
เราลอกแรกคุณหม่ำก็ออกจากบ้านมาแล้ว
เออเออออกเออ
ไปติดมาสี่ปีเห็นไหม
ติดโควิดเหรอ
เออเสียบ้านไปหลังเสียตังค์ไปสองล้าน
ติดโควิดนี่เหรอ
ติดผู้หญิง เอออย่าออกจากบ้านอยู่บ้านอยู่บ้านอ่านี่ฝากไปด้วยนะ
เออ เออ
หมูแดงแบบย่างกันสดๆหอมไหม
หอมหอมครับ
อ่ามะม่วงเอามะม่วงไปด้วยเหรอ
มะม่วงมะม่วงได้มาลังหนึ่งเจนกเจนกฝาก
อ่ะไปไปเดี๋ยวให้เด็กยกไปเนาะ
ครับผม
อันนี้ซุปเล้งอ่ะฝากไปด้วย
ครับผม
แบบจุกๆอ่ะอยู่บ้านกัน
โอ้โห ของเยอะๆลังมีแค่นิดเดียวเนอะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ช่วยกันถือนะครับคุณสายสิน
โอ้เออช่วยกันถือมาหลายคนอยู่เออเออ
อ่า
เออขึ้นรถขึ้นรถ
ฝากขอบคุณสำหรับแจ่วบอง
ครับผม
กับน้ำยาใต้ด้วยนะ
ครับผมขอบคุณครับครับ
จ้าจ้าจ้าเมื่อกี้กินบะหมี่กันแล้วนะ
ครับ กินแล้วกินแล้ว
โอเคโอเคเอานี่ของพี่ศิลป์
นี่ให้จริงๆเหรอ
เอา อย่าเรียกว่าให้นี่
อันนี้โอ
เอ้ อแล้วก็
ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากกันไป
ครับ